เอาละคราวนี้นี่ฟริวโอ้โหโคตรแม่น <laughs> เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะแปงนะครับกับเกม Ragdoll Throw Challenge ขว้างอาวุธปักหัวศัตรูกันในตอนที่ สาม กันแล้วนะครับผมมาสำหรับใน part ที่แล้วนี่เราก็ได้ลองเล่นโหมดใหม่นะครับ นั่นก็คือโหมดการยิงธนูนั่นเอง และในด่านธรรมดานี่เราก็ผ่านไปได้หลายด่านกันเลยทีเดียว ในวันนี้นี่เราจะมาดูกันว่าเทคนิคในการผ่านในแต่ละด่านนี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋นี่ในการขว้างอาวุธในวันนี้ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลย เล่นแบบว่าโหมดธรรมดาครับผม เอาละโอ้โห อยู่ที่ด่านที่ ยี่สิบเจ็ด ครับผม มาถึงเวลาในการขว้างมีดครับผม นี่เราจะทำการใช้เทคนิคแบบนี้นะครับผมปึ๊บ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 ปล่อย เอ้า ผิดไปหน่อยปะโถเอ้ยเฮ้ยชึบนี่ ได้ไหมเอ่ย ไม่น่าจะได้เฮ้ยชึบเป้า แบบนี้ก็ไม่ได้ครับผมปะโถเอาใหม่เฮ้ยชึบหยิบมีดแล้วก็เฮ้ยเสียไปมีดหนึ่งฮึบขว้างแบบนี้ โอ้โหตายไปแล้วหนึ่งตัว <laughs> เทคนิคการโยนแบบนี้ครับผม แล้วก็โอ้โหไม่ได้เฮ้ยได้ไหมเอ่ยอืมเสียดายครับผมเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้นี่เรารู้เทคนิคแล้วปึ๊บเฮ้ยจึกมันปะโถเอ้ยแม่ยากจริงๆเอ้ยโอ้โหดันไม่โดนอีกแม่เสียดายครับผมดูสิเฮ้ยจึ๊บปุ๊บขว้างเข้าไปไม่ได้ครับผมขว้างให้มันสูงกว่านี้เฮ้ยจ้าอุ้ยสงสัยมีดนี้เราต้อง <laughs> เอ้าแม่อะไรวะเนี่ยฟิวโอ้โหสองมีดโอ้โหดันมาโดนอีกแบบนี้เอ๊ะทำไมมันยากแบบนี้นะเฮ้ยจะเฮ้ยได้แล้วโอ้ยเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งมาจากนั้นก็ตัวด้านล่างครับผมฮึบฮึบขว้างมีดแบบนี้ปาบเรียบร้อย <laughs> เทคนิคการโยนมีดใส่หัวผ่านจนได้ครับผมเอาละคราวนี้นี่ไม่น่าจะยากอย่างที่คิดฟึบเป็นดาบครับผมเฮ้ยขว้างเข้าไปโอ้ยไปแล้วหนึ่งหัวขาดไปสิฮึบตัวที่สองแมวอุ้ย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 โดนไหมอือหือเฉียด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 อย่างนั้นเหรออุ้ยท่าทางจะแรงเกินไปฟิวแบบนี้อ้าวแล้วก็โอ้โหเสียดายทำไมไม่ไปปักหัวอีกตัววะเนี่ยเทคนิคการขว้างที่สุดยอดและยอดเยี่ยมเฮ้ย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 ถืออะไรแบบนี้แม่เสียดายมีดปิ้วเสียดายดาบโอ้โหไปแล้วหนึ่งปิ้วโอ้โหจะมาซ้ำตัวเดิมทำไมปิ้วอุ้ยเลยไปเลยมันต้องได้สักครั้งปิ้วมาแล้วตัวแรกไปแล้วหนึ่งครับผมตัวที่สองเฮ้ยแม่โยนให้มันแรงๆหน่อยถือขึ้นมาแล้วก็ขว้างเข้าไปไปแล้วสองโอ้โหตัวสุดท้ายแมวเดี๋ยวก่อนเฮ้ยอื้อหือขว้างดีๆขว้างดีๆว้าวขว้างไปฮึบโอ้โหตัวหลังสุดยังเลยอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคราวนี้ได้อยู่ครับโอ้โหโดนสองตัวตายไปแล้วมาฮึบตัวสุดท้ายโอ้โหโดนขวางอีก เอาเป็นว่าด่านนี้นี่ขอข้ามละกันแม่เป็นการใช้เงินที่แย่จริงๆเอาละด่านนี้ปุ๊บ จังหวะมันไม่ได้เฮ้ยโดนไหมไม่โดนครับผมแม่แล้วก็มีดาบให้แค่สามอันครับผมน้อยจริงๆเฮ้ยโอ้โหตายไหมเนี่ยตายครับผมเราจะต้องจัดการตัวหน้าไปก่อนเฮ้ยจะนี่ขว้างไม่โดนเฮ้ยชึบเอ้ยใจเย็นใจเย็นฮึบเอ้ยตัวล่างโอ้ยเอาละตอนนี้นี่กำจัดตัวด้านหน้าก่อนปั๊บเออตายเรียบร้อยเฮ้ยล่วงลงมาแล้วต่อไปก็ตัวนี้ครับผมเราจะต้องขว้างมีดให้ดีฟิวแบบนี้อ่าปักไปเต็มหัวครับผมแม่บทจะง่ายก็ง่ายจริงๆเอาละจัดการตัวด้านหน้าก่อนอือหือตายไหมเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่ยอมตายวะเนี่ยอือหือปักแรงขนาดนี้เฮ้ยจะตัวด้านหลังฮู้โอ้โหปักลำตัวครับผมแม่ไม่ยอมตายด้วยนะเราอาจจะต้องปักให้โดนศีรษะครับผมเฮ้ยแบบนี้แล้วก็ตัวนี้นี่เล็งให้ดีอุ้ยปักโดนขาครับผมยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ฮือจะ เอ้ยไม่ยอมตายอีกปะโถ ใจเย็นๆครับผมฮึบนี่โดนหัวแน่นอนเฮ้ยเอ้ยโอ้โหลำตัวกระแทกลงมาครับผมโอ้โหไม่ยอมตายช่างมันฮึบเอ้ยเอ้าเดี๋ยวก่อน <laughs> ไปกระแทกโดนนะผมเอาละตอนนี้จัดการตัวนี้ก่อนเอ้ามันไปติดเฮ้ยเกะกะจริงๆโอเคครับผมเฮ้ยดาบหายไปแล้วอือไม่เป็นไรเราจะต้องเล็งแบบนี้เออปักตัวลงไปกระแทกอุ้ยจะตายแล้วเฮ้ยอีกนิดเดียวโอ้โห ไม่ยอมตายอีกแล้วมาใจเย็นเออปักหัวไปแล้วจากนั้นก็ด้านหน้าแบบนี้เฮ้ยโอ้โหหล่นมาตายไม่เอ่ยยังไม่ตายยังไม่ตายมาเราจะทำการฮึบฟันหัวมัน <laughs> อุ้ยหัวขาดไปดิเฮ้ยอาวุธใหม่ครับผมโอ้โหคราวนี้นี่ดาวกระจายวงจักรปึ๊บปึ๊บเฮ้ยชิงได้ด้วยโอ้โหมันจะชิงอะไรแม่นขนาดนี้เอาแล้วสิคราวนี้แม่ได้ใช้อาวุธใหม่กันแล้วอย่าโอ้โหโอ้โหใจเย็น อืมถ้าแบบนี้นี่ไม่น่าจะดีคราวนี้นี่ฟริวโอ้โหโคตรแม่น <laughs> แม่ใช้ได้ครับผมโอ้โห มีการเลื่อนไปเลื่อนมาครับผมเราสามารถฟันมันได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมาแล้วมาแล้วเราจะมุ่งขึ้นไปเสียบมันแบบนี้ชึบเอ้ยเอ้ยเอ้ยอือหือไม่ได้งั้นสินะเอาใหม่เอาใหม่ฮึบขอฆ่ามันก่อนเพื่อเสียบเข้าไป เออปักหลังเลือดกระฉูดตามด้วยตัวนี้โอ้โหไม่โดนเฮ้ยจึ๊บนี่ปักอือหือโดนหลังครับผมแม่ท่าเดียวกันเลยนะมาคราวนี้นี่เราจะปักหัวมันโอ้โหมีการเคลื่อนที่ที่แบบนี้ฮึบฮึบ เฮ้ยจึ๊บเออปักหัวได้ครับผมปล่อยปล่อยมีดมาเดี๋ยวนี้ไม่ อย่า <laughs> เอาละตอนนี้นี่เราก็จะรอให้เจ้านี่ผ่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะขว้างไปที่ด้านหลังครับผมเอ้าหายไปอันหนึ่งฮึบเออเรียบร้อยตายไปก่อนหนึ่งล่วงไปแล้วตอนนี้ต่อไปก็ถึงคิวของเจ้าตัวนี้นะครับผมรอก่อนรอก่อนปักหัวตายแน่นอนฮึบ เฮ้ยโอ้โหเสียดายครับผมไม่ยอมโดนไม่เป็นไรเอาไหมฮึบจ้าเอ้ย รอจนเหนื่อยแล้วตอนนี้ ฮึบเออตายยากตายเย็นจริงๆเจ้าพวกนี้โอเคด้านล่างตายไปแล้วเหลือแต่ด้านบนแม่ไม่ยอมตายครับผมสะดุดหน่อยสะดุดหน่อยฮึบโอ้ยปักเข่าแล้วก็เฮ้ยเรียบร้อยเย่ตกไปตายครับผมโอ้โห ตายแบบนี้ก็ได้ตอนนี้นี่โอ้โหอืมยืนแบบนี้ดูสิมีดไหลลงไปเสียบเท้าหรือเปล่าไม่ถึงครับผมเฮ้ยนี่เวียงไปเออนี่แหละเสียบ ไม่ยอมตายนี่แน่เวียงขึ้นด้านบนโอ้โหไม่ถึงสงสัยว่าเราอาจจะต้องนี่เลยแบบนี้ จึ๊กเออเดี๋ยวผมเวียงแบบนี้เฮ้ยจ้าไม่ได้ด่านนี้นี่ขอข้ามละกันเฮ้ยเหนื่อยจริงๆโอ้โห มีคนปองร้ายครับผมไม่อย่ามานี่แน่ปัดอาวุธปัดอาวุธไอ้เออ เอาใหม่ต้องฆ่ามันก่อนเฮ้ยโอ้โหเลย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 ไม่เสียบหัวมันเออเอออย่ามายุ่งอย่ามาสู้กับข้า อ้าเฮ้ย เฮ้ยจะล่วงแล้วยังเกาะได้อยู่ ยังเกาะได้อยู่โอ้โห ตัวหลังหรือตัวหน้าก่อนดีเฮ้ย เฮ้ยตัวหน้าก่อนอืมไม่ยอมตายอีกเฮ้ยตัวหลังโยนมีดไปโอ้โหโอ้โหเฮ้ยมีดจะปักมันแล้วมีดค้ำมันอยู่เฮ้ยโอ้โห มาแพ้อีกชนะแล้วเนี่ยเอาใหม่ก็ได้มาฟิวเออโดนหัวไปก่อนจากนั้นก็ นี่แน่เออสุดยอดครับผมนี่แหละความแม่นยำโอ้โหคราวนี้นี่โคตรจะยากแม่มีการแบบว่าขึ้นลงแบบนี้ด้วยฮึบจะขว้างโดนได้ยังไงเฮ้ยดูสิโอ้โหไม่โดนเลยฮึบนี่แหละ ปักไว้เออปักคอมันมาคราวนี้นี่น่าจะเหลือแต่ตัวด้านหลังครับผมเฮ้ยโอ้โหตายแล้วคราวนี้ก็เหลือแต่ตัวด้านหน้าตายแน่นอนฮึบนี่ครับผมใจเย็นใจเย็นเฮ้ยจะนี่โอเค เรียบร้อยเฮ้ยแม่นยำสุดๆเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้าอาวุธหล่นมาแค่ทีเดียวงั้นเหรอต้องรับให้ดีฮึบอ่าแล้วก็ขว้างเข้าไปโอ้โหแบบนี้ไม่ดีเฮ้ยรับมีดมาจากนั้นก็อุ้ยเอามาเกาหลัง <laughs> ดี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 เฮ้ยจับดีๆหน่อยอือหือดีๆสิเพื่อนไม่เอาออกจากตัวเออเหวี่ยงไปเออนั่นแหละเอ้ยปักแค่ขาไม่ยอมตายครับผมเหวี่ยงได้เบาเหลือเกินหือจะนี่โอ้โหปักขาอีกแล้วรู้แล้ววิธีการจับจับเฉพาะปลายมีดน่าจะได้นะครับผมต้องจับให้ถูกจังหวะถ้าแบบนี้นี่ไม่ค่อยจะดีเฮ้ยแบบนี้ได้อยู่เฮ้ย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 ลอยสูงลอยสูงนี่แน่ อือหือฟิวจับมาแล้ว วางไปก่อน ถือขึ้นมา แล้วก็ขว้างไปเลยเออเรียบร้อยกว่าจะตายเฮ้ยโคตรจะนานโอ้โหและคราวนี้แม่ไม่ธรรมดาแน่นอนมีอาวุธให้ค่อนข้างจะหลายอันนะครับผมมากำจัดตัวด้านหลังไปก่อนไม่โดนเฮ้ยแต่ว่าโดนขาอยู่เฮ้ยดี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 อย่าดิ้นเฮ้ยเอาใหม่ใจร้อนนี่เล่นเกมนี้ไม่ได้เลยนะบอกเลยฟริว เฮ้ยโอเคตายแล้วหนึ่งจากนั้นก็ไอตัวด้านหน้าตรงนี้อือหือจะทำยังไงให้โดนมันเอ่ยฮึบเฮ้ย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 เอ้ยสุดยอดครับผมแม่ไอด่านที่เหมือนจะยากนี่เรากลับผ่านเฉยเลยเฮ้ยแบบนี้ ปักไปสิเรียบร้อยโอ้โหสามตัวเลยล่ะมาจะเริ่มจากตัวหน้าไปก่อนตามด้วยโอ้โหถือสองอัน <laughs> อย่าโลภมากสิแม่ทีละอันก็พอเพื่อนเฮ้ยปักไปแล้วล่วงไปโดนอีกตัวนึงไม่เอ่ยเฮ้ยเรียบร้อยโอ้ยโอ้คราวนี้นี่เราต้องจัดการกับเจ้าตัวยักษ์แบบนี้เฮ้ยดูสิโอ้โห สองดาบเท่านั้นตายไปเลยไหนขอลองใหม่อีกรอบหน่อยสิมานี่แน่เออโดนตัว นี่แน่เอ้ยจะล้มแล้วเอ้ยยักษ์ใหญ่ล้มดังเอ้ยเจิบ เฮ้ยแม่เมื่อกี้นี้ฟุกงั้นสินะเอาละเลเวลสี่สิบสองโอ้โห ใช้มีดสองอันกำจัดสองตัวเฮ้ยเป็นไปได้เหรอเนี่ยมันน่าจะยากเกินไปหน้าด่านนี้เราจะขว้างไปที่อีกตัวหนึ่งยังไง คิดดูแล้วกันลองพยายามดูก่อนนะอย่า โอ้โหปาซะตรงเลยนะเพื่อนแม่ใครคิดด่านนี้วะเนี่ยเดี๋ยวก่อนโอ้โห เอาเป็นว่าตอนนี้นี่เราไปพักสมองกันที่เอ่อโหมดธนูกันดีกว่ายิงจึกโอ้โหชิงครับผม เฮ้ยโอ้โหปักเท้านี่แน่ดูสิโอ้โหมีการชิงยิงแบบนี้มาเล็งขึ้นนิดนึง ปักเท้าครับผมเฮ้ยชู โอ้โหโดนลำตัวเอาใหม่ละกันเราจะต้องรีบกำจัดมันไปก่อนตัวแรกเฮ้ยชึบสองธนูโอ้โหแล้วไอ้ตัวนี้นี่เราควรจะยิงย้อยๆใช่ไหมฟิวเดี๋ยวก่อนฮึบโอเคครับผม อุ้ยเกือบโดนหัวมาเป่าลงนิดนึงอือหือเอาใหม่เล็งให้ดีฟึบโอเคครับผมเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดแม่นไหมล่ะเพื่อนทีเดียวรู้เรื่องมาแล้วก็ตัวนี้ยิงแรงๆปักเข้าไปเออยังไม่พอยังไม่พอแกอุ๊ยใกล้จะตายแล้วฮึบย้อยๆหน่อยละกันเพื่อนเอ้าย้อยเกินเออชึบ โอเคเต็มหัวครับผมอ๋อหอยเลื่อนไปเลื่อนมาแต่อย่าคิดนะว่าไม่สามารถยิงได้นะเพื่อนเฮ้ยอือหือเป็นไงเข้าคอไปสิเฮ้ยจึ๊บ นี่ตายครับผมโอ้โหโคตรแรงเอาละคราวนี้นี่แม่เป็นด่านที่โคตรจะเบสิกมาเลยเข้าหัวไปก่อนแล้วก็อีกตัวหนึ่งยังไงก็ตายครับผมอะไรวะเนี่ยง่ายจริงๆเฮ้ยอืมเอาเฮ้ยมีการแบบว่าให้เราขยับเลื่อนไปด้วยงั้นล่ะหือจะนี่เรียบร้อยอุ้ยด่านอะไรง่ายเหลือเกินมายิงกลับหลังแบบโคตรจะเท่เฮ้ยตัวนี้ด้วยจึ๊กเอ้าไม่โดนอีกอืมไปแล้วไปแล้วอีกตัวหนึ่งรอแป๊บรอแป๊บจิ้วเรียบร้อยแม่เพลิดเพลินดีจริงๆยาบจึ๊กโอ้โหโดนอีกตัวไม่เอ่ยแม่ไปพิงอกอีกตัวหนึ่งใจเย็นใจเย็นตามไปเถอะเพื่อนเรียบร้อยครับผมเฮ้ยแกกำลังจะเดินลงมาทำอะไรนะเฮ้ยอีกตัวหนึ่ง <laughs> อะไรจะแม่นขนาดนี้โอ้โหคราวนี้นี่เราอาจจะต้องยิงย้อยๆครับผมประมาณแบบนี้ปึ๊บย้อยเกินปึ๊บโอเคยิงแบบว่าสุ่มๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยตายไปแล้วตัวหนึ่งปิ้วปิ้วได้ไหมเอ่ยอือหือไม่โดนครับผมเฮ้ยเป็นไงเฮ้ยไม่ค่อยจะดีฮึบแบบนี้ล่ะโอเคไปก่อนตัวหนึ่งแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยครับผมเฮ้ยอย่ามาขวางสิเพื่อนเรากำลังจะปลิดชีพอีกตัวหนึ่งฮึบฮึบอือหือโดนไหมเนี่ยโอเคยังเลื่อนไปโดนอีกนะเพื่อนแม่ลูกธนูสุดเทพครับผมโอ้โหไปกองอะไรตรงนี้วะเนี่ยปึ๊บปึ๊บเฮ้ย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 โอ้โหเฮ้ยอะไรจะง่ายขนาดนี้โอ้โหคราวนี้นี่มายิงแบบว่าสี่ตัวรัวๆจึ๊บจึ๊กโอ้โหโอ้โหโดนแบบว่า double kill ไปเลยเฮ้ย เฮ้ยอย่ามาขวางสิมาปิ้วปิ้วปิ้วนี่ยิงแบบย้อยๆ โอ้โหผ่านเฉย <laughs> คราวนี้นี่ยิงตัวด้านบนสุดก่อนละกันเออแม่นไหมล่ะมาแล้วก็ตรงนี้เล็งครับผมมันไปขวางอีกตัวนึงอือหือเอาใหม่ยิงให้มันแรงเออตายเรียบร้อยเหลือแค่ตัวแรกครับผมสุดยอดเฮ้ยใน part นี้นี่เราน่าจะพอแค่นี้ก่อนนะเริ่มจะเหนื่อยกันแล้วโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นี่ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋นี่ในการต่อสู้ในตอนหน้านะครับผมเอาเฮ้ยผ่านเฉยเลยในตอนนี้นี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ